สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้นมาแบ่งปันการเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนเป็นปุ่มกดติดตามในโปรไฟล์ Facebook ค่ะ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์กดปุ่มฟันเฟืองค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วหาคำว่าวิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณ กดไปที่ใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนคุณได้ ให้เลือกเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ จากนั้นก็กดลูกศรออกมาค่ะ เข้าไปที่โปรไฟล์ของคุณโดยกดไปที่ไอคอนรูปค่ะ กดจุดสามจุดค่ะ เลือกดูในมุมมองของ เสร็จแล้วจะเห็นปุ่มพร้อมให้กดติดตามสำหรับคนที่เข้ามาส่อง Facebook เรา คนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนและไม่ได้เป็นเพื่อนของเพื่อนเราค่ะสำหรับคนที่ทำแล้วแล้วไม่ขึ้นปุ่มกดติดตามให้แก้แบบนี้ค่ะ ออกมาที่หน้าโปรไฟล์แล้วเลือกปุ่มฟันเฟือง เลื่อนลงมาด้านล่างไปที่ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ กดเข้ามาเสร็จในส่วนของ Marketplace ให้เลือกเป็นสาธารณะค่ะ เสร็จเรียบร้อยกดออกไปอยู่ที่โปรไฟล์ กดจุดสามจุดค่ะ แล้วกดดูในมุมมองของ จะมีปุ่มกดติดตามเพิ่มขึ้นมาค่ะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิด สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ